เหลาเสร็จนะครับเหลาเสร็จเราก็จะนำมาตากแดดนะ เพราะว่าถ้าไม้ที่ ใหม่ๆยังไม่ได้ตากแดดนี่ เวลาเรา เรา ปูพื้นไปนี่มันก็จะเหี่ยวลง แล้วก็แห้งนะครับนี่นี่ผมทำมาหลายวันนะครับ วันละประมาณแปดชิ้นหกชิ้นนี่ ก็ ตากไว้อย่างนี้ ส่วนตัวที่ ผมทำมาแรกๆแล้วก็ ตีเลย นะตีเลยมันก็ขึ้นเชื้อรานะครับ มันเป็นเชื้อรามากเลยนี่ ดู นะโดนหมอกครับตอนเช้านี่หมอกลงจัดมากเลย ส่วนไม้ข้างล่างก็เริ่มเป็นสีอื่นไปแล้ว ไม้ไผ่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเราต้องรีบมุงหลังคาเพื่อที่ป้องกันพวกหมอกพวกอะไรนะครับ การปูเราก็ใช้เครื่องรัดนะครับ นี่คือเครื่องรัดถ้าเรารัดเข้ามา มันก็จะทำให้ ปูได้สนิทนะครับแนบสนิทดี นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเหลาอีกนิดหน่อยแล้วก็ตาก ตากมาส่วนที่แห้งเราก็จะลองลองตีไปก่อนนะครับ โอเคครับ เหมือนกับตะปูมันจะถอดขึ้นมานะ มันเด้งขึ้นมาไม่รู้เป็นไร อาจจะหลายวันไปก่อนก็ได้ ไม่สวยเลย ไม้ก็ดำดำ คงขัดอีกเยอะนะเสร็จเลยนะ